อูตอมาแล้ว ผ่านแนวไหหลำ เมืองจีนวายวาม งดไปก๋ายไก๋ กำแรกว่ามาภาคเหนือแต่ใบ หมุนบิดเบวไปตางปู๊น อาจโดนส่วนหางต่างตี้ดีลุ้น น้ำขุ่นโขงขึ้นไหลนอง ยังได้เกียมไว้ ไต้ฝุ่นตึงผอง อุตุเฝ้ามองเตื๋อนทุกวันเจ๊า เตื๋อนทุกวันเจ๊า